อุปสรรคในการลงทุนของคุณคืออะไร นี่คือน้องฟ้า เป็นพนักงานประจำ มีความฝันอยากจะซื้อคอนโดห้องแรกเป็นของตัวเอง แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มเก็บเงินอย่างไร รุธเป็นผู้จัดการที่ลงทุนในกองทุนรวมมามากกว่า 5 ปี แต่ด้วยความผันผวนของตลาดทำให้รุธไม่ประสบความสำเร็จในการลงทุนสักที พี่เดียเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ลงทุนเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผลตอบแทนเท่าที่ควร คุณอานิวัฒน์ต้องการนำเงินก้อนสุดท้ายที่มีไปลงทุน แต่กับโลกการลงทุนยุคปัจจุบัน เงินเก็บที่มีจะหายหมด แต่วันนี้เรื่องของการลงทุนจะไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลอีกต่อไป FINNOMENA แพลตฟอร์มซื้อขายกองทุนรวม อยู่ที่ไหนก็เปิดได้ ไม่ต้องส่งเอกสาร อนุมัติเร็วภายใน 1 วัน มีตัวเลือกพอร์ตกองทุนรวมแนะนำที่ตอบโจทย์ทุกเป้าหมายการลงทุน หรือออกแบบพอร์ตการลงทุนด้วยตัวเอง ผ่านกองทุนรวมมากกว่า 700 กองทุน ติดตามการดูแลอย่างใกล้ชิด ผ่านระบบแจ้งเตือนคำแนะนำปรับพอร์ต อยู่กับนักลงทุนตลอดเวลา พร้อมอัปเดตข่าวสารการลงทุนผ่านบทความวิเคราะห์ และวิดีโอเจาะลึกกองทุน มีที่ปรึกษาการลงทุนส่วนตัวที่ช่วยให้คำแนะนำอย่างเป็นกลาง เพื่อสร้างโอกาสรับผลตอบแทนที่ดีที่สุดแก่นักลงทุน ทั้งหมดนี้เพื่อยกระดับศักยภาพการลงทุน ให้คุณไปถึงเป้าหมายทางการเงินอย่างมั่นใจ และในวันนี้รุธก็ได้ตัวช่วยการลงทุนที่ปลอดภัยเหมือนกับลงทุนผ่านธนาคาร และตอบโจทย์เป้าหมายการลงทุน พี่เดียก็ได้มีเวลามากขึ้นในการบริหารกิจการให้เติบโต คุณอานิวัฒน์ก็ได้ที่ปรึกษาการลงทุนที่ถูกใจและเป็นกลาง ที่คอยดูแลพอร์ตกองทุนเกษียณอย่างใกล้ชิด หลังจากที่ได้รู้จักกับ FINNOMENA น้องฟ้าก็ได้เริ่มลงทุนในกองทุนรวม และออกเดินทางสู่เป้าหมายการเงินแรกของตัวเอง โลกการลงทุนของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะ FINNOMENA จะเคียงข้างคุณ